เป็นเหมือนกันไหมคะ ของบางอย่างเก่าแล้ว เก็บเอาไว้ไม่ได้ใช้ตั้งใจจะทิ้ง แต่พอจะทิ้งเนี่ยตัดใจทิ้งไม่ได้สักทีก็เหมือนกับเก้าอี้ตัวเนี้ยค่ะ ซื้อมาสิบกว่าปีแล้ว แต่ไม่เคยได้นั่งเลย เพราะเจ้าสองตัวเนี้ยชิงนั่งก่อนตลอด
ไม่ได้นั่งเปล่าๆนางแทะจ้ะไม่ว่าจะเป็นที่เท้าแขนขาเก้าอี้ ตัดสินใจเลยว่าถ้าวันหนึ่งไม่มีพี่หมาทิ้งแน่ๆเลย แต่พอเขาไม่อยู่จริงๆอ่ะตัดใจทิ้งไม่ลงค่ะ
เพราะเก้าอี้มีภาพความทรงจำที่พูดมาซะยืดยาวเนี่ยจะชวนมาทาสีเก้าอี้กันค่ะ
ก่อนจะทาสีก็ทำการขัดกระดาษทรายให้ทั่วนะคะ สีตรงไหนร่อนก็ลอกออก แล้วก็ทำการปัดฝุ่นอะไรให้เรียบร้อย แล้วเราก็เริ่มทาสีได้ค่ะ
อันนี้เป็นสีทาไม้ของ TOA แต่เราอะเทใส่แยกออกมาเพื่อทาจะได้สะดวกไม่ต้องถือทั้งถังนะคะ ทาสองรอบค่ะเพื่อสีเรียบเนียนขึ้นนะคะ รอบแรกแห้งก่อนแล้วก็ทาทับรอบสองอีกทีหนึ่งค่ะ
แล้วเราก็ได้เก้าอี้ตัวใหม่ที่มีภาพความทรงจำเดิม นั่งทีไรก็มีรอยยิ้มทุกทีค่ะ คิดถึงเจ้าของเก้าอี้ ตอนนี้คงไปวิ่งเล่นอยู่บนดาวสนุกสนานกันเลย คนทางนี้อยากตะโกนให้เสียงดังๆให้ไปถึงบนฟ้าว่าคิดถึงมาก ใครมีของชิ้นไหนที่ทำให้นึกถึงเจ้าตัวแสบ คอมเมนต์มาแชร์เรื่องราวดีๆด้วยกันได้นะคะ